ที่เห็นนี้คือ แนวทิ้งหิน แนวทิ้งหินของอบจ.เขามาทิ้งหิน ไม่ให้น้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งอยู่แล้วเพราะตรงนี้ที่ดินในอดีตเป็นที่ดินรัฐเป็นที่ดิน ของประชาชนตอนหลังโดนน้ำทะเลกัดเซาะหายไปประมาณ500 เมตร ก็เลยมาทิ้งหินสกัดไม่ให้มันกัดเซาะรุนแรงยิ่งขึ้นเป็นการช่วย ลดความรุนแรงของคลื่นลงบ้างไม่งั้นเสร็จหมดดินหายหมด เพราะน้ำทะเลมันกัดเซาะอย่างรุนแรงนี่เป็นแนว ตอนนี้น้ำขึ้นก็เลยไม่ค่อยเห็น ถ้าน้ำลงเห็นยิ่งชัด แนวหินชัด คล้ายๆแนวปะการังแต่ไม่ใช่ปะการังเป็นแนวหิน เป็นแนวหินของ ทางอบจ.เขามาทิ้งทุ่นเอาไว้ นี่ ที่นี่คืออำเภอบางปะกงฉะเชิงเทรา อำเภอตำบลสองคลอง ที่นี่เห็นต้นไม้ประหลาดนี่ด้วยที่ใกล้ตกดินแล้วเย็นแล้ว ต้นไม้ประหลาดคืออะไร นี่ มันทนแดดมันอยู่ได้กลางทะเลเนี่ย ไม่ตายโดดเดี่ยวเนี่ยอยู่ได้ ต้นไม้นี้ไม่ตายนะมีกิ่งมีใบอยู่เนี่ย ทนมากต้นไม้เล็กๆไม่ตาย มี 3-4 ต้นอยู่กลางทะเล นี่ ดูความทนของมันสุดยอด นี่จะพาไปซูมดูต้นไม้ต้นหนึ่ง อยู่กลางทะเลเหมือนกัน ไม่ตาย ยังอยู่ได้เฉย ต้นไม้ประหลาดอัศจรรย์ อยู่กลางทะเลโดดๆเดี่ยวๆ